คุณเช็คใครฮะเช็คใคร ฮะ
เช็คใครพี่ เช็คใคร
เช็คผมเช็คผม
พี่เริ่มแปลกๆแล้ว
เช็คผมเพื่ออะไรเช็คผม
ก็ทุกคนสงสัยมึงอ่ะ
พี่เริ่มแปลกแล้ว
เอาเป็นไง
ไอหมักเป็นเซียแน่เลยแล้วพี่สวมแน่เลยอ่ะ
สวมอะไรสวมไม่เป็น
หมาแก่จริงๆด้วย ไม่คุณเช็คใครเอาดีๆคุณเช็คใครคุณเช็คผมถ้าเช็คผมคุณเป็น
รู้ได้ไง
คนปกติคือถ้า ไม่ให้คือถ้าเป็นเซียจริงอาจจะไม่เช็คผมแน่นอน
จะเช็คทำไม
ไม่ผมไม่มีอะไรน่าเช็คผมไม่มีอะไรน่าเช็คเนี่ยคุณเป็นหมาแก่ ถูกไหม
โดนไล่ต้อนมันเป็นยังไง เวลาโดนไล่ต้อนมันเป็นยังไง
จะฆ่าผมไม่ได้เลยเมื่อคืน คือจะบี้ฆ่าผมให้ตาย
เพราะว่าเราใช้พลังตั้งแต่แรกเลยอะใช่ปะ
เนี่ยทุกวันนี้
ผมเอาเพชรดีกรีทาแขนพี่กัดไม่เข้า กัดเพชรดีกรีเต็ม
เอาหมดเลยหมดเลยหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเลยหมดเลยมาเว้ยมาเอาแล้วยังไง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 เอาคุณแก้ตัวหน่อยแก้ตัวหน่อย
ปอนเลือกใครบอกได้ยังเลือกใคร
เลือกมาเดี่ยว แต่ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยว่าเขาอาจจะเป็นหมาป่าคู่กับพี่เหว่ง หรือไม่ใช่ถ้าคือตอนนี้คนอดนอนอ่ะมันเป็นไปได้ที่พี่ทอมอาจจะเป็นคนอดนอนได้
เข้าใจ
แต่ทีเนี้ยพี่เหว่งกันหนึ่งแล้ว
พี่เหว่งหนึ่ง
พี่เหว่ง
หนึ่งที่
แต่ไม่ใช่ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ได้เป็น
แต่ตอนต้นเกมอ่ะพี่ทอมกับพี่เหว่งอ่ะชี้มาเดี่ยวลุมชี้มาเดี่ยวไก่หมักอีกคนนึงมี3คนแต่หมักตายไปคนเดียว
มันจับไม่มาได้ไหมมันจับได้แล้วอ่ะ
อะไรพี่